สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมโอ้นะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเอาทำไมครับ นักกระบี่เจอที่เอ้ยอย่าค้างดิ ลอง แบบนี้เลยครับเท่มากเลยครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงอันนี้เล่นเป็นจิ้มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกตาอื่นอาจจะเล่นเป็นเคาน์เตอร์ ก็คือสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นแค่วันนี้สักตาสองตาแล้วกันนะ ก็ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เรามาเล่นทำไมแล้วนี่มันตาเรานะเรา skin S เลยก็น่าก็แค่เช่า ดาวมีแค่ห้าสิบสุ่มไม่ได้ ดาวไม่พอ สุ่มสุ่ม
ไปเดี๋ยวไม่ได้ กลัวแค่นั้น นี่ หล่อเท่ เฮ้หล่อ เฮ้ นี่ หล่อเท่ เดี๋ยวก็ต้องซูมให้ดูใช่ไหม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
หนูเป็นแบบนี้ อันนี้แหละครับ ฝั่งขวาเป็นแบบนี้ ตอนกระโดดก็ท่าอย่างนี้ครับ ปากก็จะทะเลนทะเลนหน่อยครับตอนเดินก็จะดูเท่ๆ เท่ๆด้วย
Retreat. The cat is on site.
ว้าวด่านคริสต์มาส easy หวังว่าทอมกระบี่จะโดนเราแกงนะ ก็เก็บยารู้ไป
We can do this.
แมวจะอยู่ด้านบนอะผม ไม่ค่อยมั่นใจเลย ไม่ แมวอยู่นี้
Retreat.
เพื่อน อย่าไป
Retreat. Retreat.
ไอ้ แกโง่แกโง่หรือโง่จริง มันมีน้ำยาล่องหนด้วยนะ
Retreat. Retreat.
มันจะแพ้ก็เพราะไอ้น้ำยาล่องหนเนี่ย อู้
Move up and grab the cheese.
มันถือว่าแตกไหมเนี่ย เอ้ยยาล่องหน ไม่ใช่ อ๋อก็น่าจะแตก ไม่เป็นไร มันมีเกราะ เพราะผมไม่น่ากระโดดเลย
Retreat.
เปิดได้ชีสครับนักกระบี่ถือชีส เฮ้ยทำไมท่าขนชีสมันแปลกๆอ่ะ
Retreat.
อืออือ เอ้ยไอหมาหมาไอหมาหมาไอหมาโง่ทำให้ฉันดูแย่ อืออือ เอ้ยไอหมาหมาไอหมาหมา ไอหมาโง่ทำให้ฉันดูแย่ ไอเจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ก็ว่าเริ่มเกมก็ค่อนข้างแหลกด้วยครับ ดูดิหมาจับเพื่อนให้แมวด้วย ทัฟฟี่ก็ไม่รู้ช่วยช่วยได้หรือเปล่า
Retreat. Help me. Retreat. Thanks. Get the cheese.
มา ถ้าไม่ปิงเราก็คงชนะได้ง่ายๆ นี่ครับคอมโบลำ ยังไงก็ตายบอกเลยแตก
Push through. Retreat.
อีซี่ อุ้ยขอโทษขอ sorry sorry
Hold on. We can do this.
เฮ้ยพลาดอีกแล้วผม วิชาลำแบบ
Get the cheese.
เอ้ยเราก็ยังให้กับดักด้วยนะตอนปิด เดี๋ยวเราจะปกป้องเออนักสืบเอง โอ้ยแหลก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  แหลกมาก คือแหลกจริงๆไม่ได้ช่วยเพื่อนดันชีสเลยครับแหลกมาก
Nice one. A wedge of cheese is pushed through.
เอา
Nice.
ก็ยื้อไว้ก่อนช่วยยื้อไว้ ผมโดนคนเดียวเลยเนี่ย มันแหลก ก่อนตรงนี้มันไม่ infinity หรอกยังไงก็ตาย เอ้ย บ้าบอ เฮ้ยทำไมมันช่วยได้อะเฮ้ยทำไมมันลำได้อะ
Through. Help me!
เฮ้ยอย่าให้ผมได้คนแรกเลย
Help me!
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Retreat!
ถ้าเราก็จะเป็นอย่างนี้ นี่
Retreat!
โดนเป็ดก็จะเป็นอย่างนี้ อย่าหาเรื่องเลยทอม
Retreat!
ตอนนี้เวลเราเวลหกแล้ว นำครั้งแรกเดี๋ยวก็โดน บอกเลย
Retreat!
เราโหดแล้วนะ มา ได้แกงทำกระบี่กันยาวๆมีน้ำยาล่องหนกับยาเกาะแล้ว
Retreat!
เพื่อน เพื่อนครับ เพื่อนอยู่ไหน ลำไปเลย
Oh, you're pretty good. A mouse has been caught.
เออผมนี่ลำว่าวสุดๆเลยนะ
A mouse has been tied to a rock.
นี่
Been rescued. Thanks.
ลำพาดแต่ก็น้ำแข็งแม่นนะ ลำพาดแต่ก็น้ำแข็งแม่นนะครับ อืม เดี๋ยวไป skill สองกันเลย ไปเลย สำหรับอันนี้นะครับ ผมก็จะ อันนี้คนไทย ภูมิใจ โอเค อันนี้ผมจะเล่นเป็นเคาน์เตอร์แล้วกันนะครับ ดูสิว่าเท่แค่ไหน เมื่อไหร่จะหยุดแทง เออ ก็หวังว่าจะชนะนะ มารีวิว skin ทั้งทีโหลดเร็วโหลดเร็ว อยากไปจิ้มแมวแล้ว เมื่อที่ใส่มาก็มันมี quest นะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ดาดฟ้าเรือ ดาดฟ้าเรือไป ด้านล่างไม่ค่อยปลอดภัย ไม่ปลอดภัยเลย คือสำหรับตอนนี้นะครับ คือผมก็ ไม่รู้สิ แล้วไอ้เป็ดมันมาทำอะไรตรงนี้ เอ้า ไม่เอาแต่ลงไปด้านล่างนะ ผม ผมไม่อาจจะอยู่ด้านขวา อืม เราถูกครับ เราถูก ด้านล่าง ไม่น่าเลยเพื่อนเรา รีบขึ้นมานะ เออ เบอร์สาม อุ้ยเขายังชั่ว เบอร์สามฉลาดอะ เพราะถ้ามันลงไปต่อนี่ ตายหมด ตายหมู่ ยาเกาะแล้วก็ยาเกาะแล้วก็ยาเกาะอะนะ แล้วคือผมก็ไม่รู้ว่าผมเกี่ยวอะไรอะนะ
Retreat! Cat is on my tail! Help!
ก็ต้องลากแมวลงไปด้านล่างอะนะ
Retreat! Cat is on my tail!
โอ้ย
Move out and grab the cheese.
รอดเฉยครับ
Watch out for mouse traps.
เดี๋ยวดันสักหน่อยให้เพื่อน เอา เอ็กซ์ พี ไปครับ เอ้ย
Retreat! The cat's invisible. A mouse has been caught.
อาร์ ไอ พี นักสืบ เห็นควันขาวคือแบบ อะไรวะ
A mouse has been tied.
เร็วมากอ่ะ เออ คือผมเห็นนะ คือน่าจะโดนรำไป รำระเบียบ
A mouse has been caught.
เออ ขอโทษ ขอบคุณ
เออขอโทษขอบคุณ
A mouse has been rescued.
โอเค
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
เอ้า
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
ชิวๆ โดนน้ำหอมไป ก็ท่าเป็นแบบนี้เลยครับ ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ
Get the cheese!
คือไม่มีตัวมูฟชี้ส่งด้านขวาสุดด้วยอ่ะ
Get the cheese!
เฮ้ย เคาน์เตอร์เรายังรำได้ด้วยเหรอ
A mouse has been caught.
บ้าบอที่สุด ผมไม่รู้เลยนะว่าเคาน์เตอร์แล้วรำได้
Get the cheese!
แต่ทำไมไม่ไปทันชีต
A wedge of cheese has been
ยังไงก็ต้องลงไปตรงนู้นนะ
mouse has been tied to a rocket.
A mouse has been rescued.
คือโชคดีนะที่ผมยัดน้ำแข็งไปทัน ทอมกระบี่น่าจะเพน้ำเมานะ ตอนนี้ก็ เป็ดก็ทุบดิ
Hold on, we can do this.
เอ้า ไม่มาเล่นก็ขนชีสฟรีนะ
Hold on, we can do this.
มันไม่มีอะไรช่วยอ่ะ เอ้า แมว เป็นไรไป
Get the cheese.
แกล้งตัวเองเฉยเลย ค่าขนมันแปลกๆวะคุณผู้ชม เฮ้ยแมวอะ
A wedge of cheese has been pushed through.
มาดิครับ ก็มาดิครับ เล่นได้ทั้งปี บอกเลย ไม่มีตีมืออย่างนี้ก็ชิวครับ
Hold on, we can do this.
ถ้าเหลือรูนี้กับรูด้านล่างก็ค่อนข้างจะโซนง่ายอยู่ ของแมวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือห้านาทีก็ไม่น่าเป็นอะไรลำบากนะถ้าเพื่อนไม่ตาย หน้าที่ผมคือจุกแมว ผมกลัวมันลำเฉยๆอะ
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ้ย แล้วผมก็ดันไปโดนด้วยนะ เอาอันนี้ เฮ้ย สไปซ์ สไปซ์ เอากระดูก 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 เดี๋ยวแอปแอปเปิลนำแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ยัดกระดูก ชิวครับ อันนี้ชิว ชิว ชิว จบ ทีจี ยัง หนูยังไม่ชนะแมวก็ยังเซ็ง เอา What บ้าบอ ใช้สเต็ปเคาน์เตอร์การระเบิด แล้วนายก็มาทำอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย อันนี้ดี ถ้ามันมีก่อ Easy สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ บาย เอ็ม วี พี ครับ เอ็ม วี พี เคาน์เตอร์แมวได้หลายครั้ง แต่แบบไปก่อนละแล้วรอคลิปหน้านะ บาย